เรียกว่าเป็นโพสต์ที่ชาวเน็ตเข้ามาถล่มกันแบบยับเยินหลังจากเพจดังโพสต์ Twitter ระบุข้อความว่าสภาพของพวกเรียกร้องยกเลิก 112 หรือนั่นก็คงตามสภาพสติปัญญานั่นแหละนะสาวกก็กรีดกราดยกให้เป็นตัวตึงชาบูชาบูกันไปสำหรับกูมองว่าปัญญาอ่อนไอ้จุดจุดจุดใช่พวกแก๊งทะลุถุงเปล่า พร้อมแชร์คลิปพฤติกรรมของนายนพสินตรีระยาภิวัฒน์หรือสายน้ำแก๊งทะลุวังและผู้ต้องหาคดีมาตรา 112 อยู่ในห้องทำงานของสน.พลับพลาไชยแต่ไม่ได้มีการระบุว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงใดโดยในห้องมีตำรวจนั่งรายล้อมลักษณะประชุมอยู่ขณะที่ด้านหน้าสายน้ำทะลุวังใส่แว่นตาดำขึ้นไปเต้นโยกแขนไปมาบนเก้าอี้ถอดเสื้อและทำท่าตบก้นคล้ายกับเยาะเย้ยและท้าทาย พร้อมกันนี้ทางเพจยังได้ลงรูปสมาชิกแก๊งทะลุวังคนอื่นยกนิ้วกลางเดินป่วนห้องรองผู้กำกับอีกด้วยซึ่งหลังจากคลิปนี้และภาพถูกเผยแพร่ออกไปมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นโซเชียลเช่นต้องมองที่ตัวบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่มีแนวคิดเดียวกันปัญหา 112 ถ้าเอามาโต้แย้งกันด้วยเหตุผลมันก็ควรจะถกเถียงกันได้ในระดับของบุคคลที่มีวุฒิภาวะหรืออย่างน้อยๆก็สามารถรับฟังเหตุผลของอีกฝ่ายแต่กลุ่มคนที่มักจะแสดงออกด้วยการใช้ความรุนแรงความเกลียดชังเป็นหลักอันนี้ไร้สาระอย่ามาว่าพวกสนับสนุนยกเลิก 112 จะเหมือนกับไอ้ตัวนี้ทั้งหมดเดี๋ยวคงมีพวกโยงก้าวไกลอยู่เบื้องหลัง เทคนิคคือสร้างความวุ่นวายยั่วยุให้ลงมือแล้วขยายผลพวกนี้เรียนรู้ว่าสร้างคดีไว้เยอะๆแล้วยึดอำนาจทางการเมืองให้ได้เพราะถ้ายึดอำนาจการเมืองได้ก็ยุติคดีได้เพราะร่างกฎหมายนิรโทษรอไว้แล้วรอแค่อำนาจสั่งการเท่านั้นเหมือนคนไม่มีการศึกษาไม่ได้รับการอบรมอะไรมาเลยแสดงกิริยาแบบสัตว์ป่าเราก็อยากให้แก้ 112 นะรู้สึกว่ามันถูกใช้แบบไร้สาระเกินไปแรกๆก็เห็นด้วยกับการเรียกร้องของน้องๆแต่หลังๆเรารู้สึกว่าน้องเขาทำเกินไปทั้งกาลเทศะทั้งมารยาทที่ดีทางสังคมมันหายไปหมดเลยเผื่อน้องๆผ่านมาเห็นคอมเมนต์ของพี่อยากให้มีสติกันมากๆเราคือปัญญาชนค่ะต้องใช้สติก่อนทำอะไร เคมีในสมองมีปัญหาแน่ๆ หัวจะปวดแทนตำรวจเลย นรกส่งมาเกิด สภาพ
เปิดเรื่องลึกล้วงข่าวลับ รู้ก่อนใคร เสิร์ฟให้ถึงมือคุณในทุกๆวันกับ Top Exclusive พิเศษสมัครสมาชิกวันนี้ แบบรายปีจาก 1,800 บาท เหลือเพียง 1,500 บาทเท่านั้น สมัครได้แล้ววันนี้โทร 02 114 6777 ร่วมสนับสนุนเรานำเสนอความจริง